คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลพรุ่งนี้แล้วนะครับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด1พฤศจิกายน 2564 ก็จะมาถึงแล้วนะครับคลิปนี้แอดก็มีเลขธูปปู่ของแอดแม่น้ำหนึ่งมาฝากท่านผู้ชมนะครับก็ถือว่าให้โชคให้ชัยกันมาโดยตลอดนะครับสำหรับเลขธูปปู่ของแอดแม่น้ำหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเราไปดูกันเลยครับว่าจะมีตัวเลขอะไรกันบ้างครับท่านผู้ชมครับ มากันแล้วครับ ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรบ้างครับธูปจุดตรงกลางแก้วนะครับท่านผู้ชมลองส่องดูดีๆนะครับว่ามีเลขอะไรกันบ้างครับใจเย็นๆส่องดูนะครับหรือชวนกันมาส่องดูก็ได้นะครับเราจะได้มีโชคมีชัยในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับเลขธูปปู่ของแอดแม่น้ำหนึ่งก็ให้โชคให้ชัยกันมาโดยตลอดนะครับเดี๋ยวแอดก็จะส่องไปพร้อมกับท่านผู้ชมนะครับ แอดเห็นข้างบนเป็นเลข5ตรงกลางก็เป็นเลข5และข้างล่างเป็นเลข7ครับท่านผู้ชมครับ มีเลข3ตัวนะครับเลข5เลข5และก็เลข7ครับ ท่านผู้ชมก็ใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด1พฤศจิกายน 2564 ได้นะครับ แอดก็ขอขอบคุณที่มาจากแอดแม่น้ำหนึ่งครับและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีชัยรวยเงินรวยทองรวยทรัพย์ในวันพรุ่งนี้1พฤศจิกายน 2564 ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ